คุณผู้ฟังครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมกลับมาอีกแล้ว พร้อมกับเรื่องเล่าที่ผมเพิ่งไปฟังมาจากคนรู้จักของผมเอง ขอเรียกเขาว่าคุณนิวนะครับ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ตรงของคุณนิวเลย เกิดขึ้นเมื่อนานมาแล้ว สมัยที่คุณนิวเพิ่งเป็นนักศึกษาไฟแรง แต่แกยืนยันกับผมว่า เรื่องนี้มันคือจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิตเลยนะ ที่ทำให้มุมมองของแกเกี่ยวกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น หรือที่เรียกกันว่าโลกของผีและวิญญาณเนี่ย เปลี่ยนไปเลยละครับ เรื่องมันมีอยู่ว่าสมัยที่คุณนิวเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปีท้ายๆแล้ว ด้วยความที่แกเรียนมาทางคณะนิเทศศาสตร์ ชอบถ่ายรูปเป็นชีวิตจิตใจ โดยเฉพาะภาพถ่ายแนววิถีชีวิตผู้คน แกกับกลุ่มเพื่อนสนิทก็เลยลงชื่อไปเข้าค่ายอาสาพัฒนาที่หมู่บ้านห่างไกล กะว่านอกจากจะได้ไปช่วยชาวบ้านแล้ว ก็ยังจะได้เก็บภาพสวยๆ มาทำโปรเจกต์ส่งอาจารย์ด้วย เรียกว่ายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลยแหละครับ หมู่บ้านที่โครงการเลือกไปคราวนี้ บอกได้คำเดียวเลยว่าไกลมาก ไกลจริงๆ มันเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่กลางหุบเขา การจะเข้าไปถึงไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ คุณนิวเล่าว่าต้องนั่งรถกระบะขับเคลื่อนสี่ล้อของโครงการ ลุยเข้าไปทางถนนดินลูกรังแคบๆ สภาพถนนนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ เป็นหลุมเป็นบ่อตลอดทาง บางช่วงก็เละเป็นโคลน เพราะฝนเพิ่งตกหนักไปก่อนหน้า กว่าจะไปถึงตัวหมู่บ้านก็กินเวลาไปหลายชั่วโมงเลย พอไปถึงนี่เหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยล่ะครับคุณผู้ฟัง สัญญาณโทรศัพท์มือถือเอ่ย อินเทอร์เน็ตเอ่ย ไม่มีทางเข้าถึงแน่นอน ไฟฟ้าก็ต้องใช้เครื่องปั่นไฟ ซึ่งเขาจะเปิดให้แค่ช่วงหัวค่ำไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ส่วนน้ำก็ต้องอาศัยจากลำธารบนภูเขา เรียกได้ว่าตัดขาดจากโลกภายนอกโดยสมบูรณ์ บรรยากาศมันก็เงียบสงบดีนะครับ แต่มันเป็นความเงียบที่แฝงไปด้วยความรู้สึกวังเวงและโดดเดี่ยวอย่างบอกไม่ถูก พอคณะนักศึกษาไปถึง ก็มีผู้ใหญ่บ้านที่ชาวบ้านเรียกกันว่าพ่อหลวงอินมารอต้อนรับอย่างดี ตัวท่านก็ใจดีนะครับ จัดหาบ้านไม้หลังใหญ่ให้กับคณะนักศึกษาพักกันทุกคน หลังจากเก็บของเสร็จ ก็ถึงเวลาอาหารมื้อเย็นมื้อแรก เป็นอาหารพื้นบ้านง่ายๆ แต่กลับอร่อยเกินคาด คืนนั้นพ่อหลวงอินก็บอกให้ทุกคนพักผ่อนให้เต็มที่ แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาว่ากันเรื่องของงาน ในช่วงเย็นวันนั้นเองครับ คุณนิวกับเพื่อนในกลุ่มอีก สามสี่ คนที่เป็นสายลุย และชอบถ่ายรูปเหมือนๆกัน ก็เลยชวนกันออกไปเดินสำรวจรอบๆหมู่บ้าน กะว่าจะไปหามุมสวยๆ ถ่ายรูปแสงยามเย็นเก็บเอาไว้ คุณนิวแกบอกว่าบรรยากาศตอนนั้นเนี่ยมันเงียบมากจริงๆนะครับ เงียบจนได้ยินแต่เสียงแมลงกลางคืน กับเสียงลมพัดผ่านยอดไม้ แต่ระหว่างที่กำลังเดินถ่ายรูปกันเพลินๆอยู่นั่นเอง สายตาของคุณนิวก็ไปสะดุดเข้ากับอะไรบางอย่างที่ตั้งอยู่ไม่ไกลจากทางเข้าหมู่บ้านเท่าไหร่นัก ภาพนั้นทำให้ความรู้สึกเย็นสบายเมื่อครู่มันหายวับไปกับตาเลยล่ะครับ สิ่งที่ว่านั้นก็คือศาลไม้เก่าๆหลังหนึ่งครับคุณผู้ฟัง มันตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยวใต้ต้นไทรใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขาดูน่าเกรงขาม สภาพของศาลนี่คือมันเก่าและทรุดโทรมมาก เนื้อไม้ผุพังจนแทบจะเป็นขี้เลื่อยอยู่แล้ว ที่แปลกคือผนังด้านหนึ่งของศาลมีรอยไหม้ดำเป็นทางยาวอย่างเห็นได้ชัด ข้างในศาลมีหุ่นปั้นดินเผารูปคนเล็กๆวางอยู่หลายตัวเลย แต่สภาพก็เลือนลางจนแทบดูไม่ออกว่าเป็นรูปอะไร ด้วยความที่เป็นคนช่างสังเกต คุณนิวแกก็เลยชวนเพื่อนๆคุยกันว่า ศาลไม้นี้มันดูแปลกๆ ไม่เหมือนศาลพระภูมิเจ้าที่ทั่วไปที่เคยเห็น เพื่อนๆแกก็ต่างเดากันไปต่างๆนานานะครับ ว่าอาจจะเป็นศาลเก่าของหมู่บ้าน หรือเป็นศาลผีบรรพบุรุษของใครสักคนแถวนี้ แต่ขณะที่คุณนิวแกจ้องมองศาลหลังนั้นอยู่ ตัวแกก็รู้สึกถึงไอเย็นที่แผ่ออกมาจากตัวศาลอย่างแปลกประหลาด ทั้งๆที่อากาศตอนนั้นก็ยังไม่ถึงกับหนาวนะครับ ตัวแกบอกว่ามันเป็นความเย็นที่ชวนให้ขนลุก ถึงแม้เพื่อนๆจะเดินเลยไปแล้ว คุณนิวแกก็ยังอดหันกลับไปมองศาลหลังนั้นไม่ได้ มันเหมือนมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดสายตาให้มองไปที่นั่น คืนแรกที่บ้านพัก ด้วยความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ทุกคนก็หลับเป็นตายกันหมด ยกเว้นคุณนิวคนเดียวครับ แกเล่าว่าตัวแกรู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก เหมือนมีอะไรมาทับอกทำให้หายใจไม่สะดวก แล้วในความเงียบสงัดของค่ำคืนนั้นเอง ตัวแกก็ได้ยินเสียงคนกระซิบกันเบาๆ ดังออกมาจากนอกหน้าต่าง มันเป็นเสียงที่ฟังไม่ได้ศัพท์เลยล่ะครับ ไม่ใช่ภาษาไทยแน่ๆ ตอนแรกแกก็พยายามคิดในแง่ดีว่าคงเป็นเสียงลมพัด หรือเสียงสัตว์ป่า แต่เสียงนั้นกลับดังชัดขึ้นเรื่อยๆ จนเหมือนมีคนหลายคนมายืนซุบซิบกันอยู่ข้างหูเลยล่ะครับคุณผู้ฟัง เป็นเสียงที่มันเสียดแทงเข้ามาในหู และชวนให้ขนหัวลุกอย่างที่สุด คุณนิวไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัวลุกไปดู ได้แต่นอนตัวแข็งทื่ออยู่อย่างนั้น ดึงผ้าห่มคลุมโปงแล้วก็สวดมนต์ในใจ ขอให้ฟ้าสว่างเร็วๆ แล้วพอเช้ามา แกก็ลองถามเพื่อนๆดูว่าเมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆบ้างไหม แต่คำตอบที่ได้ก็คือ ไม่มีใครได้ยินเสียงอะไรเลย ทุกคนกลับบอกว่านอนหลับสบายดี มีแค่เสียงกบเสียงเขียดร้องตามปกติ คุณนิวแกก็เลยได้แต่เก็บความสงสัยเอาไว้ในใจ คิดว่าตัวเองคงจะเพลียจนหูแว่วไปเอง แล้ววันต่อมากิจกรรมของค่ายก็เริ่มขึ้นอย่างจริงจัง คุณนิวกับเพื่อนๆก็ไปช่วยชาวบ้านทำระบบส่งน้ำจากภูเขาลงมาให้ใช้ในหมู่บ้าน งานในวันนั้นก็หนักเอาเรื่องนะครับ แต่บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนาน พอตกตอนเย็น อาจารย์ที่ปรึกษาก็เรียกประชุมเพื่อสรุปงาน โดยมีพ่อหลวงอินมาร่วมนั่งฟังด้วย ในระหว่างที่คุยกันนั้นเอง พ่อหลวงอินก็พูดขึ้นมาเชิงเตือนว่า กลางค่ำกลางคืน ก็อย่าพากันเดินออกไปไกลจากหมู่บ้านนัก โดยเฉพาะแถวแถวศาลเก่าท้ายหมู่บ้าน เพราะทางมันเปลี่ยว อาจจะหลงทาง หรืออาจเจอสัตว์ป่าเข้าได้ พอคุณนิวแกได้ยินคำว่าศาลเก่าเท่านั้นแหละครับ ก็สะดุ้งในใจทันที นึกถึงศาลที่ไปเจอมาเมื่อวาน และด้วยความอยากรู้ แกก็เลยยกมือถามพ่อหลวงอินไปตรงๆว่า ศาลที่ท่านพูดถึงเนี่ยมีความเป็นมาเป็นไปยังไง คุณนิวเล่าว่าทันทีที่แกถามจบ บรรยากาศที่เคยคึกครื้นก็เงียบกริบลงในทันที พ่อหลวงอินที่ก่อนหน้านี้ยิ้มแย้มอยู่ตลอดก็หน้าตึงขึ้นมาทันทีทันควัน ตัวท่านนิ่งไปอึดใจหนึ่งก่อนจะตอบกลับมาด้วยน้ำเสียงที่เรียบเฉยและจริงจังว่า มันก็แค่ศาลเก่าๆที่ไม่มีใครดูแลแล้วก็เท่านั้น อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับมันเลยจะดีที่สุด น้ำเสียงของพ่อหลวงอินในตอนนั้นเนี่ยมันแฝงไปด้วยความน่าเกรงขามจนคุณนิวไม่กล้าถามอะไรต่ออีกเลย แต่ในใจลึกๆแล้วแกสัมผัสได้ทันทีเลยนะว่าศาลหลังนั้นเนี่ยมันต้องมีอะไรมากกว่าที่เห็นแน่นอน แล้วในคืนที่สองเสียงกระซิบปริศนานั่นก็กลับมาอีกครับ คราวนี้มันดังและชัดกว่าเดิมอีก คุณนิวบอกว่ามันเหมือนเสียงผู้หญิงกับเสียงเด็กเล็กๆที่กำลังคุยกันเบาๆ แต่เสียงมันโหยหวนและวังเวงอย่างแปลกประหลาด และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ แกมั่นใจว่าเสียงนั้นมันดังแว่วมาจากทิศทางของศาลเก่าในป่า คราวนี้คุณนิวพยายามปลุกเพื่อนที่นอนข้างๆให้ตื่นมาฟังด้วยกัน แต่ก็ไม่มีใครรู้สึกตัวเลยสักคน ในใจตอนนั้นมันทั้งกลัวทั้งสับสน แต่ความอยากรู้มันก็มีมากกว่า แกเลยตัดสินใจค่อยๆย่องไปที่หน้าต่าง แล้วแง้มบานไม้ออกดูช้าๆ และภาพที่เห็นผ่านช่องว่างเล็กๆนั่นแหละครับ ที่ทำให้แกแทบจะหยุดหายใจเลยทีเดียว คุณนิวบอกว่าตอนนั้นแกเห็นเงาดำๆหลายร่างกำลังเคลื่อนไหวไปมาอยู่ไกลๆ ตรงบริเวณใกล้ๆกับศาลเก่าแห่งนั้น เงาเหล่านั้นเนี่ยมันมีรูปร่างคล้ายกับคนเลยครับคุณผู้ฟัง แต่มันเคลื่อนไหวช้าๆผิดมนุษย์มนา เหมือนกำลังลอยอยู่เหนือพื้นดิน คุณนิวแกเห็นแค่นั้นก็รีบถอยกลับมานอนคุมโปงในทันที ความกลัวเข้าจับขั้วหัวใจ คืนนั้นตัวแกบอกว่าได้แต่สวดมนต์จนเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ วันรุ่งขึ้นเป็นวันสุดท้ายของการเข้าค่าย งานทุกอย่างสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ช่วงเย็นอาจารย์ก็เลยปล่อยให้พักผ่อนตามอัธยาศัย คุณนิวกับกลุ่มเพื่อนก็เลยชวนกันไปเดินเล่นที่จุดชมวิวเพื่อดูพระอาทิตย์ตก แต่ระหว่างทาง คุณนิวก็เกิดปวดท้องขึ้นมากระทันหัน เลยบอกให้เพื่อนๆเดินล่วงหน้าไปก่อน เดี๋ยวทำธุระเสร็จแล้วจะรีบตามไป แต่ด้วยความที่รีบเดินบวกกับแสงอาทิตย์ที่ใกล้จะหมดแล้ว ทำให้รอบตัวเริ่มมืดลงเรื่อยๆ คุณนิวกลับเดินหลงทิศหลงทางโดยไม่รู้ตัวครับ แกเดินลึกเข้าไปในป่าจนกระทั่งมารู้ตัวอีกที ก็ตอนที่มายืนอยู่หน้าศาลเก่าหลังนั้นอีกครั้ง ในใจตอนนั้นมันเริ่มรู้สึกไม่ดีแล้วล่ะครับ กำลังจะหันหลังกลับเลย แต่ทันใดนั้นเอง แกก็เหลือบไปเห็นเงาคนยืนนิ่งๆอยู่ใต้ต้นไทรใหญ่ ไม่ไกลจากตัวศาลนัก รูปร่างนั้นคล้ายกับผู้หญิง สวมชุดเหมือนชุดพื้นเมืองเก่าๆขาดๆ คุณนิวตอนแรกนึกว่าเป็นชาวบ้าน ก็เลยตะโกนถามไปว่าตัวเองหลงทางจะกลับหมู่บ้านต้องไปทางไหน แต่เงาร่างนั้นกลับไม่ตอบอะไรเลยครับคุณผู้ฟัง มันยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะค่อยๆเดินตรงเข้ามาหาคุณนิวอย่างช้าๆ เป็นการเดินที่ดูเชื่องช้าไร้เรี่ยวแรง คุณนิวตอนนั้นแกก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้วล่ะครับ แต่ก็ยังพยายามคุมสติอยู่ และเมื่อร่างนั้นเข้ามาใกล้พอที่จะเห็นได้ชัดขึ้น คุณนิวก็ถึงกับตัวแข็งทื่อพูดอะไรไม่ออก เพราะใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นมันซีดขาวเหมือนกระดาษ ริมฝีปากแห้งแตกเป็นขุย และที่น่ากลัวที่สุดก็คือ ดวงตาทั้งสองข้างของเธอครับ มันโบลึกและว่างเปล่า เหมือนร่างที่ไม่มีวิญญาณ และในวินาทีนั้นเอง กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพ ก็ลอยโชยมาปะทะจมูกอย่างรุนแรงจนแทบจะอาเจียน คุณนิวผงะถอยหลังด้วยความกลัวสุดขีด แต่ว่ายังไม่ทันจะได้ตั้งตัว ก็มีเงาร่างอีก สามสี่ ร่าง โผล่พรวดขึ้นมาจากรอบๆศาล เป็นร่างของเด็กและผู้ใหญ่ในสภาพที่ไม่ต่างจากผู้หญิงคนแรกเลยแม้แต่น้อย ผิวซีดขาว ดวงตาว่างเปล่า พร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าที่ทวีความรุนแรงจนคละคลุ้งไปทั่ว วินาทีนั้นสติของคุณนิวก็กระเจิงเลยครับ เขาร้องออกมาสุดเสียง แล้วหันหลังวิ่งแบบไม่คิดชีวิต คุณนิวแกเล่านะครับว่าตัวแกวิ่งเตลิดเปิดเปิงแบบไม่ดูทางเลย สะดุดล้มลุกคลุกคลานจนได้แผลถลอกปอกเปิกไปทั้งตัว แต่ด้วยความกลัวสุดขีดทำให้ไม่รู้สึกเจ็บเลยแม้แต่น้อย ตัวแกวิ่งไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ยินเสียงเพื่อนๆตะโกนเรียกชื่ออยู่ไม่ไกล แกก็รีบวิ่งตามเสียงนั้นไปจนเจอกับเพื่อนๆ ที่กำลังออกตามหาอยู่พอดี พอเพื่อนเห็นสภาพที่มอมแมมและตื่นกลัวของแกก็ตกใจกันใหญ่ พากันถามว่าเป็นอะไรไป คุณนิวก็พยายามเล่าสิ่งที่เจอมาให้ฟัง แต่ก็ไม่มีใครเชื่อเลยสักคน ทุกคนคิดว่าแกคงเหนื่อยจนตาฝาดไปเอง คืนนั้นขณะที่กำลังกินข้าวเย็นกันอยู่ พ่อหลวงอินสังเกตเห็นท่าทีที่หวาดผวาของคุณนิวก็เลยเดินเข้ามาถามไถ่ คราวนี้คุณนิวเลยตัดสินใจเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างที่เจอมาให้กับพ่อหลวงอินฟังแบบหมดเปลือก ตั้งแต่เสียงกระซิบในคืนแรก จนถึงการเผชิญหน้ากับร่างไร้วิญญาณที่ศาลเก่า พ่อหลวงอินฟังจบก็นิ่งไปนานเลยล่ะครับ ใบหน้าของท่านเต็มไปด้วยความเศร้าสลด ก่อนจะพูดออกมาด้วยเสียงสั่นๆว่า เอ็ง เอ็งไปเจอพวกเพื่อนเข้าจริงๆแล้วล่ะ แค่คำพูดนั้นคำเดียว เพื่อนๆที่เคยหัวเราะเยาะคุณนิวถึงกับเงียบกริบ บรรยากาศเปลี่ยนไปในทันที พ่อหลวงอินจึงได้ยอมเล่าความจริงเบื้องหลังศาลเก่าหลังนั้นให้ทุกคนฟัง ตัวท่านเล่าว่าเมื่อหลายสิบปีก่อน หมู่บ้านแห่งนี้เคยเผชิญกับโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ครับ เกิดพายุฝนตกหนักติดต่อกันหลายวัน จนดินบนภูเขาอุ้มน้ำไม่ไหว และถล่มลงมาทับหมู่บ้านอย่างไม่มีใครคาดคิด เหตุการณ์ในครั้งนั้น ฆ่าชีวิตชาวบ้านไปหลายสิบคน ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงกับเด็กเล็กๆที่หนีออกมาไม่ทัน หลังจากเรื่องร้ายผ่านไป ชาวบ้านที่รอดชีวิตก็เชื่อกันว่าดวงวิญญาณของผู้ที่จากไปอย่างกระทันหัน ยังคงวนเวียนอยู่ไม่ไปไหน และมักจะปรากฏตัวให้เห็นอยู่แถวๆบริเวณที่ตั้งของศาลในปัจจุบัน เพราะตรงนั้นเป็นจุดที่พวกเขาพยายามวิ่งหนีแต่ก็ไม่รอดพ้น ชาวบ้านรุ่นก่อนก็เลยร่วมใจกันสร้างศาลหลังนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นที่สถิตให้กับดวงวิญญาณเหล่านั้น แต่พอนานวันเข้า คนรุ่นหลังๆก็เริ่มหวาดกลัว และไม่อยากจะจดจำเรื่องเศร้าในอดีต ศาลหลังนั้นก็เลยถูกทิ้งให้ร้างและผุพังไปตามกาลเวลาอย่างที่เห็น พ่อหลวงอินยังบอกอีกว่าดวงวิญญาณเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ต้องการจะทำร้ายใคร แต่อาจจะแค่ต้องการสื่อสารให้ใครสักคนได้รับรู้ว่าพวกเขายังอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหน เพราะการจากไปอย่างฉับพลัน มันทำให้พวกเขายังคงยึดติด และมีความทุกข์ทรมานอยู่ บางทีการที่คุณนิวไปเจอมา อาจจะเป็นการร้องขอความช่วยเหลือ หรือแค่การปรากฏตัวเพื่อบอกเรื่องราวของพวกเขาก็เป็นได้ พอได้ฟังความจริงทั้งหมด คุณนิวก็รู้สึกหนาวเย็นไปถึงกระดูกเลยล่ะครับ ไม่คิดเลยว่าเบื้องหลังศาลไม้ผุๆพังๆ จะมีเรื่องราวที่น่าสะเทือนใจและน่ากลัวซ่อนอยู่ขนาดนี้ แต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับคุณผู้ฟัง ตอนขากลับ อาจารย์ที่ปรึกษาคนหนึ่งก็ได้เล่าเสริมขึ้นมาอีกว่า เมื่อหลายปีก่อน ก็เคยมีนักศึกษารุ่นพี่มาออกค่ายที่นี่แล้วก็เจอดีเหมือนกัน นักศึกษาคนนั้นหลงทางไปแถวศาลเก่า แล้วก็เจอเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งเดินออกมา ขอให้ช่วยพาไปส่งแม่ พอเดินตามเด็กคนนั้นไปได้สักพัก เด็กคนนั้นก็หายวับไปต่อหน้าต่อตา ทำเอานักศึกษาคนนั้นป่วยจับไข้หัวโกรนไปหลายวัน แถมยังหวาดผวาจนต้องไปทำบุญใหญ่เลยทีเดียว เรื่องนี้ยิ่งตอกย้ำให้คุณนิวเชื่อสนิทใจเลยว่า สิ่งที่แกเจอมา มันไม่ใช่ภาพหลอนอย่างแน่นอน หลังจากจบค่ายครั้งนั้น คุณนิวก็ไม่เคยกลับไปที่หมู่บ้านแห่งนั้นอีกเลยครับ แกบอกว่าจนถึงทุกวันนี้ ความทรงจำอันน่าสะพรึงกลัวในครั้งนั้น มันยังฝังแน่นอยู่ในใจของแกอยู่เลย เรื่องของคุณนิวที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ มันก็ทำให้เราต้องกลับมาคิดเหมือนกันนะครับคุณผู้ฟัง ว่าบางครั้งในสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคย โดยเฉพาะที่ที่มีประวัติอันน่าเศร้าสลด มันอาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่มากกว่าที่ตาเราเห็นก็ได้ ศาลที่ถูกทิ้งร้างในเรื่องนี้ก็เช่นกันครับ มันอาจเป็นที่พักพิงของดวงวิญญาณที่ยังรอคอยการปลดปล่อย รอคอยใครสักคนที่จะรับรู้ถึงการมีอยู่ของพวกเขา หรืออาจจะยังคงจมอยู่กับความทุกข์ทรมานจากการจากไปอย่างไม่ทันตั้งตัว แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับ คิดว่าเรื่องนี้เป็นเพียงจินตนาการจากความเหนื่อยล้า หรือเป็นเรื่องของสิ่งที่อยู่เหนือคำอธิบายกันแน่ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี แล้วกลับมาพบกันใหม่กับเรื่องเล่าเรื่องต่อไป สำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ